คำเตือน การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง อาจสูญเสียเงินลงทุน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจและศึกษาข้อมูล รวมทั้งลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ เอาละครับ สวัสดีคนที่ผ่านไปผ่านมากันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เหรียญ bitcoin นะ ก็ตอนนี้นะครับ ถ้าเราดูใน Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ราคาของ bitcoin เนี่ยนะกำลังพุ่งขึ้นมาสวยๆเลยนะครับ แต่การพุ่งตรงนี้เนี่ยครับ ผมมองว่าเป็นการ ขึ้นเพื่อเตรียมลงนะครับ หลังเฟดประกาศคืนนี้นะครับ ตอนตีหนึ่งนะ เออ ตรงนี้ให้ระวังนิดนึงนะครับ กรอบที่ผมมองเอาไว้นะครับ จะอยู่โซน สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย นะครับ ถึง สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับ นี่ช่วง สามร้อย ดอลตรงนี้นะ ก็ถ้าขึ้นไปบนนี้นะครับ รอสัญญาณเลยนะครับ ว่าอาจจะมีการทุบนะครับ ช่วงหลังเฟดประกาศนะครับ อืม ไม่มั่นใจนะ อาจจะเป็นข่าว แย่นิดนึงนะ ไม่ได้แย่เยอะนะ เพราะว่าดู ดูการประเมินแล้วเนี่ย หลุมก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ หลุมสามเนาะ เออ ดังนั้นเนี่ยก็มองว่า เอ เฟดจะประกาศดอกเบี้ยน้อยกว่าที่คาดหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะมีการขึ้นเวฟสี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งจะสูงกว่า High B เดิมนะครับ ก่อนเฟดประกาศตรงนี้นะ เออ อันนี้ที่ประเมินคร่าวๆนะครับ ทีนี้เราลองมาเช็คในส่วนของ อาร์ เอส ไอ กันนิดนึงนะครับ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย โอ้โห พื้นที่ขึ้นนะครับ เหลืออีกเยอะเลยนะครับ ก็จะสมเหตุสมผลกับการ ขึ้นตรงนี้นะครับ ขึ้นไปที่เป้าผมนะ เออ ตรงนี้ก็ต้องเช็คดูนะครับ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงเป็นยังไงกันบ้างนะ ใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยครับ ยังไม่มีสัญญาณหมีนะครับ ก็ยังมองว่ายังขึ้นได้อีก อ่า ยังมองว่ายังขึ้นได้อีกนะครับ ตรงนี้คาดว่าอาจจะต้องย่อลงมานิดนึงเพื่อขึ้นอีกเวฟหนึ่งนะครับ เออ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าย่อตรงนี้จะย่อแค่ไหนนะ แต่คิดว่าน่าจะยกโลแหละนะครับ จะได้เป็น pattern time frame หนึ่ง ชั่วโมงที่สวยๆหน่อยนะครับ ยกโลไปเรื่อยๆนะ เออ เข้ามาบนนี้ให้ระวังนะครับ อาจจะเจอหมีใน time frame สิบห้า นาทีนะครับ เออ ถ้า มันขึ้นไปเข้ากรอบศักดิ์สิทธิ์สีแดงตรงนี้แล้วเนี่ย ลองเช็คสัญญาณดูนะครับ ว่ามีสัญญาณหมีไหมนะ ใน time frame สิบห้า นาทีนะครับ เออ ตรงนี้ต้องระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ช่วงเฟดใกล้ประกาศนะ อืม อ่ะ ตัดภาพมาดู time frame day นะครับ ในส่วนของ time frame day เนี่ย อาร์ เอส ไอ นะครับ ได้หลุดเส้น ห้าสิบ ลงมาแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย อืม โอกาสที่จะมองขึ้นเนี่ย จะยากนิดนึงนะครับ แต่ถามว่าขึ้นได้ไหม ดูจาก pattern กราฟ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ time frame day เนี่ย ยังสวยอยู่นะครับ อืม ต้องย้ำว่ายังสวยอยู่ มีโอกาสที่จะขึ้นไปได้นะ ใน time frame day นะ อืม อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ถ้ามันขึ้นจริงเนี่ย แสดงว่า เซตนี้ทั้งเซตเนี่ย ผมประเมินผิดนะ เออ อันนี้ต้อง ระวังนะครับ ระวังทั้ง short ระวังทั้ง long เลยนะตอนนี้เนี่ย เออ ในภาพใหญ่ Time Frame Day มันยังมองขึ้นไง แต่ตั้งแต่ สี่ ชั่วโมงลงไปอ่ะ คือตอนนี้มันมองลงนะครับ อืม มองว่าเป็นการเด้งเฉยๆนะครับ อ่ะ คร่าวๆ bitcoin ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เราอยู่กันในส่วนของ matic ไทยบาทนะครับ ในส่วนของ matic เนี่ยครับ ก็ยังมองว่าเป็นการเด้งนะครับ คล้ายๆ bitcoin นะ แต่จะเด้งคนละ pattern กันนะ bitcoin ลงเป็น non standard นะครับ แต่ในส่วนของ matic เนี่ย ผมมองว่าเป็นการลงแบบ Impulse นะครับ นี่ ตอนนี้กำลังขึ้น wave สี่ เส้นสีน้ำเงินนะครับ อืม ขึ้นมาตรงนี้นะ ก็อาจจะขึ้นมา overlap หนึ่งนิดหน่อยนะครับ เออ overlap โซนไส้นี้นะ ไม่แน่ใจนะครับ อืม เพราะว่าถ้าเราดูจาก bitcoin เนาะ มันจะขึ้นประมาณนี้ถูกต้องไหม ก็เล็งไว้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมีเซต แนวต้านค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยนะ ดูจากกราฟช่วงนี้นะ อ่ะ นี่ก็ค่อนข้างเป็นแนวต้านที่หนาแน่นนะครับ ก็อยู่ในจุดที่ต้องระวังแล้วแหละว่ามันจะเตรียมดิ่งนะครับ อืม ตรงนี้ต้องเฝ้าระวังนะครับ Time Frame สี่ ชั่วโมงยังไม่มีสัญญาณหมีนะครับ แล้วก็ไม่มี pattern กลับตัวนะครับ อาร์ เอส ไอ กับกราฟไปในทิศทางเดียวกันนะครับ อืม ก็ยังมองลงนะครับ แต่การลงครั้งนี้น่าจะสร้าง Divergence ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงเพื่อขึ้น wave สี่ เส้นสีเหลืองต่อนะครับ อืม แล้วก็น่าจะขึ้นแรงด้วยแหละ อืม น่าจะมาประมาณนี้ได้เลยนะ อืม อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงเป็นยังไงบ้าง ปึ๊บ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงมีสัญญาณกลับตัวนะครับ ดังนั้นก็มองว่าที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย เป็นการบังคับขึ้นของ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ อืม เดี๋ยวจัดเซตให้เข้าที่เข้าทางนะ เออ โอเค ประมาณนี้ ในส่วนของสัญญาณหมีนะครับ ยังไม่มานะครับ แสดงว่าอาจจะยังขึ้นได้อีกนะครับ ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะ อาจจะยังขึ้นได้อีกนะ ดีไม่ดีทะลุกรอบศักดิ์สิทธิ์ที่ผมตีคร่าวๆนี้ก็ได้นะครับ อ่า ดู Time Frame สิบห้า นาทีกัน สิบห้า นาทีก็ยังไม่มีสัญญาณหมีนะครับ ยังขึ้นได้อีกนะ แต่ขึ้น Overbought แล้วนะครับ ดังนั้นถ้ามันดิ่งลงมาแล้วขึ้นอีกรอบ ลองเช็คสัญญาณใน Time Frame สิบห้า นาทีอีกทีนะครับ ว่ามี bearish divergence ไหมนะครับ ถ้ามีปุ๊บเนี่ย ก็เตรียมตัวดิ่งเลยนะครับ ซึ่งช่วงเวลาเนี่ยกว่าจะถึงตอนเฟดประกาศนะครับ ก็โอ้โห ประมาณนี้ตีหนึ่งนะครับ อืม ลองลากไว้ เนี่ยก็มีช่วงเวลาให้ ทำกราฟอีกเซตหนึ่งนะครับในการพุ่งขึ้นไปนะเออดังนั้น สิบห้า นาทีเนี่ยน่าจะเห็นก่อนนะครับอ่าจะต้องเช็ค สัญญาณหมีใน time frame สิบห้า นาที เช่นเดียวกับ Bitcoin นะ เออก็ให้ระวังด้วยนะครับหลังเฟดประกาศนะ ถ้านอนก่อนนะครับ นอนช่วงหัวค่ำหรือช่วงดึกๆอะไรเงี้ยก่อนเฟดประกาศนะครับ ถ้าไม่มั่นใจนะ ก็ออก position ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มน่ากลัวนะใน time frame ย่อยนะครับ แต่ถ้าเราดูใน time frame day ล่ะ เป็นยังไงบ้าง ปึ๊บ อ่ะ เปิด อาร์ เอส ไอ อีกรอบ อาร์ เอส ไอ time frame day นะครับ มันเคย overbought มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แล้วมันดิ่งลงมาเนี่ย ยังไม่ overlap ตรงนี้นะครับ เราสามารถมองเป็น impulse หนึ่ง สอง สาม ลง สี่ เพื่อขึ้น ห้า ยังมองแบบนี้ได้นะครับ เออ ยังมองแบบนี้ได้นะว่ายังเป็นขาขึ้น ห้า มาข้างบนนี้ได้นะครับ อาร์ เอส ไอ ที่ย่อลงมาเป็นการย่อแล้วยังไม่หลุดเส้น ห้าสิบ นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามันแตะเส้น ห้าสิบ แล้วมันดีดขึ้นไปพร้อมกราฟที่ดีดขึ้นไปสูงๆเนี่ยก็มองเป็น Impulse ของ wave หนึ่งได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะ ยังไม่เสียทรงในการ pattern ในการมองเป็น pattern มองขึ้นนะครับ อืม ก็ยังอยู่ในจุดที่คิดว่าต้องดิ่งลงไปแหละนะ แต่ จะดิ่งลึกดิ่งน้อยเนี่ยต้องดูอีกที ย้อนกลับมาที่ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเราดูจาก pattern การลงตรงนี้เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือ ห้า ให้ลง ห้า ผมยังมองโซน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ บาทตรงนี้นะครับ อืม อาจจะต้องรอ Divergence ใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยแหละ น่าจะเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ อืม อ่ะคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ จบแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ด่วน Bitcoin แล้วก็ Matic ไทยบาทนะครับสำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ